อ้าว แว่นพังอ่ะ ต้องไปตัดแว่นใหม่ซะแหละ ไป เราไปตัดแว่นกันค่ะ ดีค่ะทุกคน วันนี้ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เมกะบางนาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูร้านแว่นสายตาแบรนด์ญี่ปุ่นที่เราจะมาตัดกันในวันนี้นะคะ แต่ที่เราเลือกมาที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยจากที่เราศึกษาข้อมูลมาก็คือเขาเป็น เลนของเขาเนี่ยจะเป็นผลิตในบริษัทที่แบบติดอันดับต้นๆในญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็เรื่องการรับประกันคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านเราด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันเลยค่ะว่ามันดีขนาดไหน และนี่เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะทุกคน ชื่อว่าร้าน owndays นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยนะคะ โอ้โห แล้วนี่นะคะทุกคน คือในร้านอ่ะ มีแว่นให้เราเลือกหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ นี่เลยจุดเด่นของร้านนี้นะคะ ที่สำคัญเลยคือหนึ่งเรื่องราคานะคะ ราคาของเขาเนี่ยจะติดอยู่ที่กรอบแว่นทุกอันนะคะทุกคน ซึ่งราคาตัวนี้จะเป็นราคาที่รวมทั้งกรอบทั้งเลนส์แล้วนะคะ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะว่า ซื้อกรอบแล้วจะต้องเสียค่าเลนส์เพิ่มไหม อันนี้หมดความกังวลไปได้เลย และอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการรับประกันนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าส่วนตัวถูกใจมากๆเลยข้อนี้ก็คือการรับประกันของทางร้านนะคะ ภายในหนึ่งปีนะคะ ถ้าค่าสายตาเรามีการคลาดเคลื่อนนะคะ เราสามารถมาให้เขาตัดแว่นให้ใหม่ได้แบบฟรีๆเลยนะคะ รวมถึง ถ้าเกิดว่าแว่นเกิดดีเฟกต์จากการผลิตมีสีมีอะไรหลุดลอก อันนี้เปลี่ยนได้เลยฟรีๆ อีกอย่างหนึ่งใครที่แบบกังวลนั่งทับแว่นทำแว่นหักบ่อยนะคะ ที่นี่มา ตัดแว่นใหม่ได้เลย เปลี่ยนใหม่ได้เลย โดยจะเสียค่าใช้จ่ายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทุกคน และเมื่อเราได้กรอบแว่นที่ถูกใจนะคะ ทุกคนเราก็จะมาส่งให้พนักงานเขาไปเช็คสต็อกให้นะคะ ว่าสีทรงที่เราเลือกเนี่ยมีในสต็อกไหมอ่าถ้ามีได้แว่นที่ถูกใจแล้ว เราจะไปลงทะเบียนเพื่อที่จะไปวัดค่าสายตากันนะคะ โดยที่พนักงานเขาจะให้เราสแกน คิว อาร์ Code เพื่อไปลงทะเบียนใน ไลน์ ของเขานะคะ ก่อนที่จะเข้าไปวัดค่าสายตานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปสแกนเพื่อลงทะเบียนกันเลยนี่ค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วพี่เขาก็จะพาเรามาวัดค่าสายตาสั้นยาวด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะพาเรามาวัดเครื่องที่จะวัดระดับความคมชัดที่ดีที่สุดของสายตา ก็คือมีความสั้นยาวเอียงและจุดโฟกัสต่างๆนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ พี่พนักงานเขาก็จะสอบถามและให้คำแนะนำพร้อมกับวัดให้ค่าสายตาเรามันแม่นยำที่สุดนะคะ ทุกคนตรงนี้คือชอบมาก พนักงานเขาใส่ใจมากนะคะ คือวัดแล้ววัดอีก พอเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาจะให้เราใส่ Trial Frame ทดลองมองผ่านเลนส์จริง โดยเป็นการ Final Confirm นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะส่งตัดเลนส์จริงนะคะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเลือกค่าสายตาที่เหมาะที่สุดกับเรา เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเวียนหัว วัตถุลอย หรือปวดเมื่อย เมื่อยล้าสายตานั่นเองค่ะและแล้วก็จบขั้นตอนการวัดสายตาของเราแล้วนะคะ และนี่เลยเป็นกรอบแว่นและทรงแว่นที่เราเลือกไว้นะคะ น่ารักมาก และหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดแว่นของเราแล้วนะคะ และก็ขอบอกก่อนว่าที่นี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งเลย เขาใช้เวลารอแว่นเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน ก็คือแบบไวมาก
Twenty minutes later.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เลยเราได้แท็ก อินวอยซ์ มาด้วยนะคะ ทางร้านนะคะเขาจะแถมกล่องพร้อมกับผ้าเช็ดแว่นมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าน่ารักแค่ไหน นี่เลยสีแว่นที่เราเลือกนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ที่เราเลือกสีแดงนะคะ เพราะว่าสีแดงเนี่ยจะทำให้หน้าเราดูไบรท์ขึ้นมานั่นเอง เป็นไงล่ะ สำหรับใครที่หน้ากลมนะคะ ไม่แนะนำให้เลือกแว่นทรงกลมเนาะ ถ้าใครที่หน้ายาวๆ แนะนำให้เลือกแว่นทรงประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคนหน้ากลมแล้วไปเลือกแว่นทรงกลม มันจะทำให้หน้าเรากลมไปเลย ซึ่งไม่ไม่น่ารักค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราติดตามว่าเราจะพาไปที่ไหนไปทำอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย